ผมจะบอกพวกคุณนะ พวกนักศึกษาธรรมทั้งหลายไปหลงไอ้จิตว่างจิตประภัสสร พอไปรู้ไปเห็นแล้วก็เกิดอุปทานนั่นแหละ เป็นอุปทานหมดเลย หลงเข้าไปในความคิด ไปเห็นสภาวะธรรม ไปรู้สภาวะธรรมแล้วก็หลง แล้วก็สอนกันให้ไปดู ไปดูจิต ดูนู่นดูนี่ว่าง ไม่มีอะไรว่างหรอก คิดเอา โอ้ ความคิดมันเป็นอย่างนั้นอย่างเงี้ย หลงหมดแหละ ไอ้หลงคำพูดของผมตั้งแต่ผมพูดไว้เมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว ความคิดมันเป็นของมันอย่างนั้น มันไม่มีอะไรนั่นนะ มึงคิดเอาทั้งนั้นแหละ นะ ผมจะบอกนะ นั่นแหละ ไปหลง ไปเห็น ไปรู้ไปหมดนั่นน่ะนะ เป็นอุปทานหมดเลย ไม่รู้ว่าตัวเองหลงอุปทานอยู่ ก็เลยเกิดตัวรู้ เกิดตัวเก่ง เกิดตัวอยากสอน ทำลายไม่ได้ ไอ้ตัวรู้ตัวเนี้ยมันเกิดดับเร็ว มันมีสิ่งหนึ่งอยู่ ไอ้ที่มันไปรู้นั่นแหละ ไปรู้แล้วปรุงแต่งเป็นสังขาร เป็นเรื่อง เป็นจิตว่าง จิตประภัสสร จิตเดิมแท้ ตรงนี้สงบ ตรงนี้ไม่มีความคิด ตรงนู้น ตรงนี้ โอ้โห หลงหมดเลย นะ ผมจะบอกคนบนโลกใบเนี้ย แล้วคิดว่าตัวเองรู้เข้าใจนั่นน่ะ พุทธเจ้าไปสอนก็ไม่ได้พวกเนี้ย เตือนก็ไม่ฟัง ผมจะบอกคนพวกเนี้ย มันจะหลง หลงความรู้หมดเลย ไปหลงสภาวธรรมนั่นแหละนะครับ จิตว่างมันไม่มีอะไรใช่ไหมล่ะ มันคิดของมัน นั่นนู่นนั่นนี่นะ โอ้โห ถ้าไปยึดถือแม่ง มันหลงไปปรุงตามเลยนะฮะ ไปหลงเป็นอุปทานเลยนะฮะ แล้วออกยากด้วยตัวเนี้ย พอมันหลงรู้เข้าไปแล้ว นี่แหละที่ผมเรียกว่าไวรัส ถ้ามึงเห็นความจริงตัวเนี้ย ตัวที่มันหลงวึบเดียว นั่นแหละ วันเนี้ย เดี๋ยวผมจะทำคลิปออกไป คลิปเสียง แกโทรมาหาผมเนี่ย แกไปเห็นตัวเนี้ย แกปรากฏการณ์อย่างนี้มันมาตั้งนาน แต่แกไม่มีปัญญา พอได้ฟังคลิปอาจารย์วิทย์เท่านั้นแหละ มันเห็นปั๊บเดียว ทีเนี้ยมันมาเห็นที่ปรากฏการณ์นั้น โอ้โห เขาเรียกว่าฉับพลัน พวกเนี้ยนะฮะ เดี๋ยวผมจะโทรคุยกับแกแล้ว ให้แกเล่าตรงนี้อีกรอบนึง แต่ตอนเนี้ย เมื่อเช้าแกโทรมาหาผม แกอยู่ในป่าอ้อย อยู่เพชรบูรณ์นะฮะ แล้วแกก็ โอ้โห ร้องไห้ โทรมาหาผมเนี่ย ไม่รู้จะขอบคุณอาจารย์ยังไง ตรงเนี้ยมันเห็นยากนะฮะ คนไม่รู้หรอก หลงกันนะฮะ ไปหลงสภาวธรรม ไปหลงตัวสังขารตัวเนี้ย ปรุงแต่งตัวเนี้ย ตัวกิเลสตัวเนี้ย เขาเรียกว่ามโนวิญญาณ โอเค คลิปนี้ก็จบแค่นี้ สาธุครับ สวัสดีครับ